Camp Step สวัสดีค่ะ พาทุกคนมาลัดเลาะชมธรรมชาติริมคลองค่ะ เอาบรรยากาศดีๆ สดชื่นมาฝากจ้า ช่วงเย็นหลังเลิกงานมาเดินชมธรรมชาติกัน มุมนี้มาลงเบ็ดได้เลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นดักลอบกางไข่ได้หมดถ้าสดชื่น นี่นี่ทุกคนเดินมาตรงนี้เจอรังนกด้วย ไม่รู้รังนกอะไรค่ะ ตรงนี้จะมีอยู่สองรัง เขามาทำรังติดน้ำด้วยนะ สงสัยชอบใกล้น้ำเย็นสบาย อากาศดีลมเย็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างตั้งแคมป์ได้หมดเลย มีใครชอบบรรยากาศแคมปิ้งริมน้ำเหมือนกันบ้างคะ เดินเล่นไปด้วยกันค่ะ พาชมธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์ลมเย็นดีจังเลยทุกคน หลังเลิกงานสดชื่นมากเลยค่ะ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีรังนกอ่ะ ตรงนี้รังนกจะประมาณ สองถึงสาม รังทุกคน แถวนี้รังนกเยอะมากเลย แถวนี้ธรรมชาติดีจังเลยทุกคน น่ามาแคมปิ้งจังเลย